ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
พี่เรียกหมอยัง
เรื่องแล้วครับเรื่องแล้วครับขอบคุณครับ เมื่อกี้โดนแทงเหรอครับ
ไม่หนูไม่ทำอะไรเลย
ผมพลาดเลยครับชนะมาตลอด
เขาไม่เอาหนูสักบาทเลยหนูยังไม่ได้จกเลย
ใช่เหรอเขาก็เลยแทงเลยเหรอ
ใช่หนูพูดไม่ทันว่าพี่จะแทงหนูนะหนูไม่มีอะไรเลย
พี่ก็มาปกป้องหนูไง
จริงเหรอ
จริงเมื่อกี้พี่เห็นหนูโดนแทงพี่ก็ลงมาเลย แต่
ทำไมพี่น่ารักจังเลยอะ เรื่องนี้ฟาร์มอะไรได้เงินเยอะเหรอคะ
ยืนเฉยๆครับได้เงินเยอะ ตกปลาครับตกปลา
เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่หนูชื่ออะไร
ชื่อชื่อแก้มบุ๋มครับ
แก้มบุ๋มนะครับยิ้มแล้วแก้มบุ๋มไหม
ใช่ครับยิ้มแล้วแก้มบุ๋มครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นคนมีรักยิ้มมาดิ
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องน่ารักแน่ๆเลยครับ ถ้ามีรักยิ้มอ่ะ
ป๊าป๊าป๊าบอกว่าหนูหน้าเหมือนกบครับ
หน้าเหมือนกบด้วย
ไออะที่ลอยบนตัวพี่อะน่ารักจัง
เฮ้ยเอา ขยะหรือเปล่าครับแมงวันหรือเปล่า
แมงวันอะไรอะ
ไม่เป็นวันหัวแดงแมงวันหัวแดง
มันกินได้ไหมอะ
ฮะ ก็ลองเอาจะลิ้นตวัดตวัดดูครับเผื่อได้
บอกกับหน้าหนูเลยใช่เปล่าพี่จะหลอกด่าหนูใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ด่าครับไม่เคยด่าผู้หญิงครับ
รอหมอเป็น
รอหมอเป็นเพื่อนเหรอครับ
บิน
น่ารักจัง
แค่นี้ถึงกับบินโฮมาเลยเหรอ
วี ไอ พี ครับ วี ไอพี
ว้าว
เลย
yes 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 ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
เจอกันครับแก้มบุ๋ม
กันค่ะพี่ชาย
ครับน้องสาวสุดน่ารัก
พี่ชายชื่ออะไรหรอ
เฮ้ยเราเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ
ฮะ
เราร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็น
ถ้าร้องเป็นว่าจะให้สักหมื่น
หนูหายใจยังเพี้ยนเลยพี่
ขอสักท่อนได้ไหมขอสักท่อนได้ไหม
สร้าง
อะไรนะ
สร้างสร้างส
สางสางสาง
ร้าง
อันก็เรากระเป๋าอะไรเรากระเป๋าอะไร
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะ
เก้าศูนย์หนึ่งอ่าถือว่าให้ความพยายาม
ขอบคุณนะโอ้โหได้ข้าวจานมาเริ่มเลย
นี่กินจานเดียวแบ่งได้สี่วันเลยนะจานเนี้ย
หรอ
ใช่ครับ ทำไมเราขับคันเนี้ยเราไม่ไม่มี
หนูเป็นผู้เล่นใหม่
อ่ะแล้วป้าเราอ่ะไหนบอกมีป้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
เอ้า แล้วทำไมเรามาที่เนี่ย
หาเพื่อนเล่น
อ๋อ หน้าตาเราคุ้นๆนะเนี่ยเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
คุ้นเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เพิ่งลงเครื่องบินมาเมื่อกี้เองนะ
เคยเล่นที่ประเทศไหนมาก่อนหรือเปล่า
เคยเล่นที่ประเทศนี้ครับ
ประเทศนี้ด้วย
เคยเปิดมาก่อนไหมอ่ะ
ไม่เคยเปิดเลย
พี่ชื่ออะไรนะ
ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมชื่อหม่องเลครับ หม่องชื่อหม่องเล
ของลี
ใช่ครับ
ที่อยู่ที่อยู่แดงอะไร
อยู่เคสครับเคสหม่องเล ไปหาได้ครับอยู่แลนแดง
อยู่ แก๊งอะไรนะ
อยู่แลนแดงครับไปหาคนชื่อหม่องเล
ไม่แก๊งอะไรนะครับ
อ๋อเคสครับเคส
ที เอส
ใช่ครับใช่
แก๊งอะไรเหรอคะ
อะไรนะ
แก๊งสีอะไร
แก๊งสีเหลืองครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แบบเป็นที่ โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับแก๊งอ่อนแอก่อนแอแก๊งเล็กๆครับอย่าไปสนใจมันเลย
ซ่า อันนี้หนูรู้จักแก๊งนี้
ฮะรู้จักด้วยเหรอครับ
ใส่ใหม่หน่อย
อย่าอย่าอย่าดีกว่าครับอายเขาครับแก๊งมันกระจอก
ไม่จอกครับไม่จอก
นี่ปะ
นี่ไงข้าวสวย
นั่นไง
เดียวกันกับรถหนูเลย
อะไรนะครับ
สีเดียวกันกับรถหนูเลย
อืม
รับหนูเข้าแดงไหมไม่มีฝีมือแต่ด่าเก่งมาก
รับครับรับรับไปสมัครได้เลย
ฝีมือไม่มีฝีปากที่หนึ่งนะ
ไหนไหนถ้าแบบว่าบะลองบัฟพี่ดิลองบัฟพี่ดิ
ไอสัตว์
เอาแบบเจ็บกว่านี้เอาขอเจ็บกว่านี้
ไอเวงเอ้ย
ขอแบบว่า แบบซุนอะโดนลุมอะพี่โดนลุมนี่จะจะบัฟว่าอะไร
ไอโง่
มีอะไรที่เจ็บกว่านี้อีกไหม
ไอตวย
ฮะ
น่าเจ็บแล้วใช่ปะล่ะมีฮะเนี่ย
ไม่ไม่เมื่อกี้ฟังไม่ชัดไอ้ไอ้อะไรนะครับสุดท้ายอะ
พี่หม่องลี
ว่าไงครับว่าไง
เดี๋ยวหนูแวะไปหนูแวะไปเล่นด้วยนะอยู่แรงอะไรนะเอ้ยอยู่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 แลนอะไรนะ
แลนแดงครับแลนแดงบอกว่าหม่องเลที่ นั่นแหละไปตามหาหม่องเลก็ได้มาหาผมก็ได้ครับผมหม่องเลเอง
ที่หล่อๆใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไปเลย
เจอกันครับ
เจอกันนะ
ครับแก้มฉีก
แก้มบุ๋มนะ
หม่องเลหม่องเล
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.